ลำดับต่อไปนะครับเป็นการมอบโล่เกียรติคุณ กับผู้ที่บริจาคที่ดินก่อสร้างถนนประวัติศาสตร์เข้าสู่มัสยิดกองกัญญาเราะห์มัต ทั้งหมด 13 ท่านนะครับโดยมีรายนามดังต่อไปนี้ ท่านอิหมัมฮัจญีดาวูดแจ่มสว่าง ฮัจญะห์อาอิชะห์แสงสุข ผู้แทนนายบานเย็นโพสุรินทร์ ฮัจญีอุสมานมะลิ ฮัจญีอุสมานด็อกเตอร์รอฮีมสันประเสริฐ ฮัจญีอับดุลเราะห์มานวงยิ้ม นายณรงค์สุวรรณทิพย์ นางสาวอมรานิมา นางสาวปัทมาแจ่มสว่าง นางสาวนิสานาถ เกษมวัน นางสาวอาริสาพิรมสุภาพ นางสุนันทา เลอเลิศวณิช ฮัจญีมุสตอฟา มัดกอเซม ฮัจญีอามัดมะซอ อิหมัมฮัจญีตอฮาวงประเสริฐ ฮัจญีรอฮิมีนรวยศิลป์ ผู้แทนพระครูสังวรวิมลกิจ ท่านสงครามกิจเลิศไพโรจน์ ที่ปรึกษาท่านนายกรัฐมนตรี นายสำริดจันทรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองด่าน ฮัจญีอีซาบุญชม ผู้แทนฮัจญะห์ยามิละห์บุญชม ฮัจญีกอดดาดก้าหาญ ฮัจญะห์รีนาวงประเสริฐ ฮัจญะห์รอบีอะห์วงประเสริฐ ฮัจญะห์สุไลคอวงประเสริฐ ฮัจญีอิบรอฮีมวงประเสริฐ ท่านผู้อำนวยการเปรมกมล ทัพเทพเทวิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท้องคุ้งครับเจ้าของพื้นที่ หัจญะวันนาวงประเสริฐ ฮัจญีรอห์มัตวงประเสริฐ นายธนวินแสงพลอยห้างหุ้นส่วนจำกัดเกลือป่นแม่กอง ผู้แทนฮัจญีกอเซมเฮงและ ผู้อำนวยการสักกรินมะซอ ผู้แทนดร.วันดียูโซ ฮัจญะนวลน้อยผลทวี ผู้พิพากษาไวยพจน์ชมยิ้ม นายสุนทรธรรมเสมอ อัยการพิเศษฝ่าย ร้อยตำรวจเอกชวลิตทองเพียร ฮัจจีฮาโรนฤทธิเดช ผู้แทนครอบครัวหมัดกอเซม นายณัฐนันท์จีระนนท์เสถียร อดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองด่าน นายบรรพตยนต์สิริ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองด่าน นางสาวรัฐยาพฤชชัยวิบูลย์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองด่าน นางสาววงชิตาดาชาญสมร ฮัจยีปรีชาสเลมเลขานุการองค์การบริหารส่วนตำบลคลองด่าน อาจารย์นิพนธ์สเลม อาจารย์อิบราฮิมสเลม อาจารย์พรจิราเงินเจริญ นายวิรัตแจ้งจำรัดผู้ใหญ่บ้านหมู่3ตำบลคลองด่าน นายองค์อาจสนธิภักดี ผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลคลองด่าน นายฮัสซันสมสนอ ผู้แทนมัสยิด ดารุนมุฮายิรีนเคหะ ฮัจยีอับดุลกอนีโพเล็ก ฮัจยะซาดะชื่นภักดี ผู้แทนครอบครัวชื่นภักดี ฮัจยะสุรีสมสวาท ผู้แทนฮัจยะฟาริดาประเสริฐอาภา ผู้แทน นางซอฟิยะแสงพลู ฮัจยะมัสรีเลิศการทอง เลิศก้านทองครับ ฮัจยะอาอิชะ มิสซาอิด นายสมเกียรติเตซัน ฮัจยีมุนีดแสงมาน นายอนุภาพกิจวาด ฮัจยียูซุฟมินศรี ฮัจยะวรรณพรเบนโรสมัน ฮัจยียูซุฟมินศรี ฮัจยะวรรณพรเบนโรสมัน และนางสง่า อนันต์นับ ขอบคุณท่านจุฬาเป็นอย่างสูงครับ